เพื่อนที่น่ารักนะคะ Yuk Thai จะพามาเลาะ บรรยากาศ Shau Kei Wan นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สุดสาย รถรางเลยนะคะเพื่อนๆ พามาเดินนะคะเพื่อนๆพามาเดินตลาด Shau Kei Wan นะคะเพื่อนๆ เสียงนกกาเวลกาเวล พามาเดินตลาดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านผลไม้เพื่อนๆ ตลาดนี้ผลไม้เยอะนะคะ ผลไม้เยอะ ลูกกีวี ส้มลูกใหญ่มากเพื่อนๆ ลูกแพรลูกใหญ่มากเพื่อนๆ ลูกแพร ตอนนี้เป็นตลาดมีทั้ง ผลไม้รวบไปเลยนะคะเพื่อนๆตลาดไม่ใหญ่นะคะเป็นตลาดเล็กๆเพื่อนๆ มีทั้งขิง มีมันแห้งมันเชื่อมเพื่อน บะจ่างเพื่อนๆบะจ่างออกแล้วนะคะเริ่มมีบะจ่าง ด้านในก็นู่นก็เป็นร้านปลานะคะเพื่อนๆร้านปลา นี่ข้าวโพดท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เดี๋ยวพาไปดูซุปเปอร์แมน ร้านผลไม้ เนี่ย องุ่นลูกใหญ่ๆเพื่อนๆ
喂嚟啦，喂抵食嚟，喂嚟啦，喂抵食嚟啊！喂抵食嚟，抵食嚟！哦，鬼食嚟都冇用啊！
มะม่วง ส้มน่าทานไหมเพื่อนๆนะ ลูกแพรลูกพรุนฝรั่ง
喂嚟啦，喂抵食嚟！
ชมพู่พุทรา องุ่นลูกใหญ่มากเพื่อนๆมีทุเรียนด้วย มะปรางก็มีมะปรางเพื่อน มีมะปราง ตรงนี้ก็ทำอะไรกันเพื่อนๆ นี่ซุปเปอร์แมน นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้า แถวนี้ก็มีร้านปลานะคะเพื่อนๆคนเยอะ มีร้านผักร้านปลานะคะ ตรงนี้จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะเพื่อนๆไม่เหมือนตลาดบ้านเราข้าวโพด ตลาดเล็กๆมีผักมีไข่ไข่ลูกสวยไข่ขาวไข่ดำไข่ สารพัดไข่เลยนะคะเพื่อนๆไข่แดง ไข่ดำไข่เค็ม
上飯3蚊3嘢條，
ไข่เยี่ยวม้า
豆腐有5蚊有7蚊，嗱5蚊件9蚊2件，呢啲7蚊件。我帶嘢睇啊！
ตรงนี้ก็เป็น ขายถั่วงอกขาย ปลาลูกชิ้นปลา กระเพาะปลาเพื่อนๆ กระเพาะปลา มีหูฉลามด้วย หูฉลามเพื่อนๆ ขายเป็นกอง ขายเป็นกองกอง ตรงนี้ก็เป็นอู่รถนะคะ ทุเรียน เป็นตลาดเล็กๆ Shau Kei Wan นะคะเพื่อนๆ ดอกไม้คนจะซื้อไปไหว้เชียงม้งกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็นร้านหมูร้านปลา มีปลา
要乜嘢？要乜嘢？要乜嘢？60蚊條花你唔俾？
มาเป็นๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านทุเรียนนะคะเพื่อนๆร้านทุเรียน ร้านทุเรียนทุเรียนช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะนะคะเพื่อนๆ มีบรรดาลูกชิ้นทอดลูกชิ้นสารพัดลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆลูกชิ้น Yuk Thai ต้องขอขอบคุณดูน้องหมาน่ารัก เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ